สวัสดีครับ พี่น้องปองปายครับมื้อนี้อยู่ในช่องของลัดเลาะบ้านเพื่อนครับผม แต่วันนี้อยู่กันที่ด่านขุนทด วันนี้มาเยี่ยมมายามบ้านน้องอั๋นเนาะครับเนาะขอให้สนุกสนานกันแน่นอนครับผม เชิญรับชมครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลัดเลาะบ้านเพื่อนนะคะ เราจะไปที่ ด่านขุนทดค่ะ ทีมงานพร้อมกันแล้วนะคะ ถึงที่พักเรียบร้อย
คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 โปรดใช้จักรยานในการรับชม
นี่ช่องนี้คือคนจะไรมาเจอกันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทอดปลากับปลานึ่งมะนาว แล้วก็มีลาบใช่ไหมหมูใช่ไหมลาบหมูลาบหมูลาบเนื้อ
ถามแฟนเจ้าดู
ลูกหอยนะเดี๋ยวตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
เนี่ยแล้ว
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
แจ็คแจ็ค
แก้วหายเอาแก้วไว้ไหน
ไม่มีเล็บไอ้กัดแล้วด้วยวันนี้
ขออนุญาตครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อันนี้อะไรปล่อยตัวครับปล่อยตัว อาหารสิงโตอาหารสิงโต
นี่ได้เสียชื่อเชียงรายหมดถามคุณนุ้ยดิ ใช่ไหมคุณนุ้ยเสียชื่อเชียงรายหมดไอ้
วอนหลวงพ่อตอนนี้
เออ เดี๋ยวพาไปเที่ยวร้อยเอ็ดตามมาตามมา
เดี๋ยวไม่มีวัตถุดิบน้ำจิ้มไม่มี
นี่ไง
มีแล้ว
ต้องไปใส่
เชียงรายอยู่ตรงไหน
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย เดี๋ยวมึงดังใน YouTube เนี่ย
ดังแน่เสียชื่อเชียงรายหมดเลยนะ
ยัง
เนี่ยไม่หมด
ขอบใจโซโซ มาวัดตะโก
มีแต่คนชอบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโต๊ะเอ้ยเป็นนินไหวเปล่า
อร่อยมาก
ไม่หิน
แหนมเหมือนถึงว่าเขาตัดที่แบบว่า
ไม่มีใคร
ได้ขนาด
เรียกผม
เขามารวมกันแล้วก็ขาย45 บาทพี่
ถูกมาก
เลยว่ะ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวกินไป
ใช่ไหมเหรอ
45 บาท
น้องๆเนี่ย
ที่พี่ขับรถไปซื้อไอ้ร้านนั้นในเมือง
ต่ำจังวะ
ร้านนี้ขายถูก
ตามทำงาน
แต่ต้องดูจังหวะนะถ้าขับอร่อยแล้วก็ถูก
ว่าเดือน
45 บาทเพิ่มกิโล
พี่กูบอกว่าเดือนเมื่อคืนกูกินหมดเลยกูเลี้ยงด้วย
คนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง
มันตอนมาซ้ำกัน
อันนั้น สุดยอดนะ ฟอสสุดยอดนะ
พี่เนยอยู่ตรงไหน
ทุกวันนี้เล่นเกมลุกนะ
เกมลุกไม่น่าเลยไม่น่าเลย
ลุกตะกร้อตะกร้อเปล่า ตะกร้อเปล่า
เฮ้ยเล่น เจอตะกร้อกันหน่อยเปล่า พี่เนยเอาพี่เคนะเขาเลิกพี่เคนะ
คู่กันนะคู่กันนะคู่กันนะ
ไม่เอาแล้ว
วันนั้นเดินเท่าไหร่วันนั้นเดินเท่าไหร่
อย่ามา
ช่วงใหม่ก่อนช่วงใหม่ก่อน
มา
เป็นนะเป็นนะ
ไปแล้วอะไร
รอ
ดูแก้วพี่เคด้วย
แก้วนั้นด้วย
เดี๋ยว
รอแล้ว
ไม่เสียชื่อวังกาวเลย
ทำท่าทำท่า
ดีใจไงได้โบนัส5 เดือน
โอ้ย
ได้
เสียชื่อวังกาวเลย
พี่เนยพี่เนย
เสียเสีย ขออนุญาตยืมเสียชื่อวังกาวเลย
พริกมันหายไปไหนหมดมันจะไม่ขมเลย
เดี๋ยวค่อยขายดี
ไปอีกแล้ว
ถ่ายรถแม่ถ่ายรถแม่
มาทำ อัน อยากเจอเด็กโคราชตั้งนานแล้ว
ยังไม่เข็ดเดียวยังไม่เข็ดอีก ดู
แก้มือไง
นี่มีคนดูแลนะผมบอกก่อนนะ นี่มีคนดูแลนะ
นั่นเห็นไหมสวยแล้วน่ะ
ใส่หอมอีกใส่หอมอีก
ตัวขึ้นแต่ไก่เนี่ยอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
แจ็คลากไก่ไปกินใต้น้ำอ่ะ
ไม่ขาดต้มตำเนี่ย ตำนะ
เอาลงมาลง แต่ไก่เนี่ยอร่อยจริง
กำลังมองแม่ไม่มีความรู้
อันนี้เหรอ อันนี้เปล่า
ใช่
มันเรากินยังไงเนี่ย
กินเลยเนี่ย
กินเลย
จิ้มอันนี้จิ้มอันนี้
มันต้องมีผักอันนี้เปล่า
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ฮะ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดเพราะว่าในนี้มันก็มีผักอยู่แล้ว
ดูมาเยอะแล้วเหมือนกันแหละ นี่มีหนีบด้วยมีหนีบมีหนีบ
นี่นั่นถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวปัน
สวัสดีครับพี่น้องปองไป
ปองไป ทุกมือทุกคน เอานะ
พี่นี่ ไปลงมาเลยพี่นี่
มันซอสป้ากรอบ
บอยเอามาพี่นี่
แต่มันจะจืดหน่อย
ไงครับพี่บอยนุ่มไหมครับ
ไอเนี่ยมันจะจืดไอเนี่ยมันจะจืด
ไม่มีขาวเลยใช่ไหมครับ
อร่อย
เนี่ยมา
โอ้ยไม่กินไม่กินเนื้อ
ฮะ
ถ้าสูตรไม่ขาว
เออลืมไป
พี่เคนไม่ได้
ใครกินนี่ใครกินเอาแล้วใครจะรับผิดชอบอ่ะ
เอ้า
เอาเจ้าของดิ
เดี๋ยวหาเหยื่อกันหาเหยื่อกัน
อุเทนก็ไม่กินนะอุเทนก็ไม่กินนะ
ไม่มีใครกินนะนี่
กินเลย
นี่แล้วกันนี่กัน
กูเปลี่ยนตัวไหน
นะ
เอาไปไปไปเดินป่าไปเดินป่าไปใต้
หลานไทย
พี่ไหนวะพี่เค
ซอยจุซอยจุซอยจุ แซ่บแซ่บ
เอาเลยป่ะ
เออเอาแซ่บแซ่บไปเลย
ห้ามดึงออกนะ
อาหารสิงโตอาหาร
เออไม่ดึงไม่ดึง
ต้องหมดแก้วด้วยต้องหมดแก้วด้วย
ไม่ขมวะ
วันนี้ limit เท่าไหร่นะ
ซอสแจ้งซอสแจ้ง
เอาความจริงนะเอาความจริงนะ ถ้านั้นคือแปลว่า
standard 3
ทีนี้เรากินส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปีใหม่แล้ว เราวันนี้เรามาส่งที่โคราชนะครับ โคราชบ้านเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้มาพูดทีมนะพูดทีม ทีมงานมาครบนานๆเจอกันเนี่ย ดีดีดี ดีมาก
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
ทำไม
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
ซาจุจ้า ซาจุซาจุ
ซอยจุขายดีเหรอ
ซาจุขายดี
อร่อย
เขาเรียกว่าอาหารสิงโต
อะไรอันนี้หนีไปนอนเหรอ
อะไร
อาบน้ำอาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอ
ดูลูกพี่ผมด้วยดูลูกพี่ผมด้วย เฮ้ย แก้วอยู่ไหนแก้วอยู่ไหน
อาบน้ำยัง
แก้ว หันมา เฮ้ยเล่นกันเองแล้วเหรอ
มันเนี่ยมาเล่นผมเนี่ย ก็รู้อยู่ผมต้องการใครอยู่ตรงนี้ อะไร สู้ได้เอาดีๆ
อะไร
ผมเนี่ยสู้ได้ไหม เดี๋ยวนะมึงชวนกูหมดแก้วเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวดูก็ไม่ได้
มาเบ
ไม่กูอยากไอ้เค
แก้ว
เอ็มถ่ายด้วย
แก้วมาแก้วมาแก้ว
เฮ้ยโคราชปะทะเชียงรายเลย
อยากมาท้ามากเลยหมดแก้วหมดแก้วเลยหมดแก้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยอย่าเสียชื่อดิร้อยเอ็ดอะไรก็ว่ากันไป อะไร
เอาอย่างนี้เอางี้เอางี้พูดใส่กล้องเลย วันนี้ใครหลับก่อนให้ทำอะไร
นี่ไง
แบบว่าไม่โกรธอ่ะ
เด็กเชียงรายอ่ะ
ไม่พูดก่อนว่า
ผมพูดเลย
ถ้าใครหลับก่อน
ไปทำอะไร
ทำอะไรไม่โกรธ
ไม่
พูดก่อนเลย
บอกเลยเด็กเชียงรายถ้ารับอ่ะ กูจะเอาฐานไว้ถ่ายหมดหัวเลย
ไม่โกรธนะ
เด็กเชียงราย
ไม่โกรธนะ
ไม่มีกฎ
ไม่
ไม่มีกฎ
พี่เตรียมสีเมจิกมาเต็มรถเลย โอ้โหเตรียมมาพร้อม
ไม่ หัวไม่
มึงเอาถ่านมาได้เลย
พี่นุ้ย
ไปเอาสีไม่จีมา
เด็กโคราช
เพราะว่า
สีเมจิก
ผมไม่หลับแน่นอนผมไม่หลับ
ไม่นอน พัดไม่ตัวเองนะพระอาทิตย์ไม่โผล่ ผมไม่นอน พระอาทิตย์ไม่โผล่ไม่นอน เอ้ย เด็กเชียงรายไม่ยังไง
มึงเนี่ยกูดูสภาพแล้วมึงคนแรกกูดูแล้วเฮียมึงคนแรกเลย
เอาไปก่อนนะก่อน
เด็กเหนือเด็กเหนือเด็กเหนือ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
วัด หมดแก้วพี่เค แถวนี้มีไหม แก้วพี่เคหน่อย อย่างนี้เหรอ เอาแก้วแก้ว ใช่เหรอใช่เหรอ
อะไรนะอะไร
งาน อาจารย์ยัน เตรียมฐานให้ผมด้วยผม จะเลงให้
คนแรก
นี่ไงนี่ไง
โดนคนแรกเลยเราอ่ะ
สู้ร้อยเอ็ดไม่ได้เด็กเชียงรายไม่ไว้ใจ
ไปลินมาไปลินมาไปลินมา อันนี้พี่เค
ฮอต เจ้าภาพ
ยื่นไปด้วยมึงยื่น
พี่เคด้วยกูด้วยกูด้วย
บ่าย 3ถึงนี่เนี่ย
ทำไมมันสูงขึ้นวะ
4 5 6
เฮ้ย7 โมง
ทุ่มหนึ่ง 4 ชั่วโมง
สงสัยว่าทำไมมันสูง
แม่รีหมดไปลังหนึ่ง
อะไรจะเกิดก็ปล่อย
เนี่ยผมซื้อมาเผื่อเฉยเนี่ย ลูกอย่างดีเลยเนาะเออาถ่ายเออาถ่ายเลยโอ้ยพวกคุณทำงานเป็นทีมพวกคุณทำงานกันเป็นทีมนี่
ถ่ายนี่แหละ ถ่ายเต้นคู่ด้วย โอเคบอกกันด้วยดิ บอกกัน มา
เธอบอกรักฉันที
แม่งหมดแล้วเดี๋ยวเต้นอย่างนี้เหรอ ไอ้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 ยา
กูต้องร้องผ่านยันบ้านอยากแต่งงาน
อย่าเอาปลาร้ามาให้ผมนะ ปลาร้านะ เดี๋ยว
เตือนบัวใหญ่เสียงดังมากบัวใหญ่
เอาเหรอโอเคโอเค
พี่ไม้ด้วย
เกรงใจพี่ไม้ด้วย พี่ไม้อ่อนนะพี่ไม้อ่อน
พี่เดชอ่อนแม่กว่านะ
คือวันนี้ผมจะมือไอ้บอยนะ
แล้วไง
จะมาลบพี่ไม้นะครับ
จะล้มจะล้มล้มเลยล้มเลยแน่นอน
เขาบอกว่ามีสองคนเคนกับสาริสดังที่สุด
อย่ามองข้าม กูล้มใต้ต้นมะเขือมาแล้ว
โอ้ชอบมือกล้องชอบมือกล้องมากเลยอ่ะ ชอบมือกล้องมากเลยอ่ะ
เอ๊ ล้มชนแบบล้มชนนะ
โอ้แม่ง
ก็ว่าชมทุ่งอะไรก็พอ
มึงรอดูกูด้วย
ร้อยกัน
มึงอย่าให้กูทำอย่างนี้มึง โอ้ยลื่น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  มันลื่นนะมันลื่น
ถ่ายท่ากระดอง
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้
เห็นหมดแล้วมีหมดเลย ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ ไม่ใจฉีกหรือใจ
ใจฉีกไม่ใช่ถอด
พี่เย็นพี่เย็นอันอย่านี่พี่เย็นพี่แพ้อากาศ
อะไรโอ้ยแพ้
เฮ้ย
มอบตัวแล้วนะแต่ไม่มอบอันงั้น
เกลียดมากเลยเกลียดหน้าเดือนจากพ่อมึงอ่ะ
โอเคทุกคน กลับก่อนนะครับ ไว้เจอกัน คลิปต่อไป แก๊สหมดแก๊สมันอ่อน
มือเท้าชามแล้ว
เอาแจ็คจูบเลยแจ็คจูบเลย จูบเลยจูบเลยจูบเลยหอมหน่อย นานๆที เด็กอุดรเจอเด็ก <coughs> จูบเลยจูบเลยจูบจูบจูบหอมแก้มหอมแก้มเร็ว หอมแก้ม
เจ้ามีเขาอยู่แล้ว
แจ็คหอมแก้ม
เข้าไปหา ไอ้คนนอกสายตา
มาดู
โอ้ยถ่ายวิดีโอ
ไอ้มันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตัว
เดี๋ยวตกลงมันของปลอมหรือของแท้เนี่ย
เปลี่ยนไป เจ้าไม่เห็นในหูสึกดีแล้ว
โอ้ยอันนี้เอาแก้ฝนไม่เอาขวด
ใจอายอยากให้คืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด แค่เลือดใจเจ้าของ ตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแนงมามาลงปองแปงงงแงงงแงงในชีวิตเจอ
คือนี่ไอ้แจ็คโดน
มะลิงกิงกองสารน้องกองแกง
นี่ปีใหม่นี้แหละไม่ถึงสงกรานต์หรอก
งแงงงแงงในชีวิตเจอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็บ่เจอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็
พี่ตั้ม
นี่แหละ
เพิ่งสิเคยเจอ
มึงไม่เห็นกูเลย มึงไปไหนมามึงไม่เห็นกูเลยสตาร์กูรอมึง 3 ปี
บลองกองแกงระนอใจอาย ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ไม่ไอ้ตั้มอยากมีตัวประกัน มันก็
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
มึงเอากู ไอเอทำกูละ มึงไปนั่งไป
ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็พอเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพึ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงแทนอใจอาย
ถ่ายแล้ว <laughs> อุ๊ยผู้สาวนายเดินมาเนี่ย
แต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วเหตุใด แค่เลือดใจเจ้าของ